ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ກັບພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ກັບເນາະ ຍັງຢູ່ໃນງານຢູ່.
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ມື້ນີ້ເຂົາມາບຸກຄົວนะครับพี่น้องครับ
ມາບຸກຫຍັງວັນນີ້?
ມາບຸກຄົວ ຕອນນີ້ມັນຊິໄດ້ກິນອີ່ມຢູ່ເນາະ ບໍ່ກິນບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່ອີ່ມ ກໍຕ້ອງມາບຸກໃນຄົວนะคะ หากินเองในครัวรสชาติจะกินอิ่ม. ມາຫານາຕາລີ ງານກໍເປັນງານຂອງນ້ອງເພິ່ນ.
ນາງບໍ່ອີ່ມ ແລ້ວຊິລຸຍຄົວເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ງານເປັນງານຂອງນ້ອງ.
ກິນຢູ່ນອກບໍ່ອີ່ມບໍ່?
ງານເຈົ້າຂອງເດ້ຊະ.
ຈະຝາກ
ຍັງມີເຊີນ ຊິຊອຍໝູຕົວໜຶ່ງ. ຫາພໍ່ບໍ່ເຈົ້າບ່າວນັ້ນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດເທີ ໄດ້ເທີແລ້ວແຫຼະ. ນີ້ແລ້ວເຈົ້າ
ມາບໍ່ເຊື່ອງໄວ້ຢູ່ໄວ້ກິນຜູ້ດຽວກໍເປັນ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເອົາໄປເຊື່ອງໄວ້.
ບໍ່ແມ່ນ ດອງ.
ກິນດອງບໍ່ເປັນຫຍັງເຮີ້ຍ ດອງກິນດອງ
ເປັນຈັ່ງບໍ່ ກິນນີ້ຊະນະ ເທບບໍ່ດອງກິນດອງນະ.
ຊິເປັນຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາດອງກັບພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ແມ່ນ ດອງກໍຄືດອງ ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຊິລອງເບິ່ງຊະ.
ດອງໄດ້ເລີຍ.
ແຕ່ວ່າເສບ
ເສບກັບຜູ້ດຽວ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ພູດບໍ່?
ຮະ?
ເຂົາຍັງຫາບ່ອນນັ່ງຢູ່ ເຂົາຍັງຫາບ່ອນນັ່ງ.
ຊອຍຫຍັງນະຈ້າ? ຊອຍນຳແດ່ ຄັນຊອຍແລ້ວກໍຊິເອົາຖົງວາງໄວ້ພ້ອມນີ້. ບໍ່ໄດ້ຊອຍໃສ່ກະລະມັງໃສ່ຫຍັງ ຊອຍໃສ່ຖົງເຈົ້າຂອງເມືອບ້ານນີ້ແຫຼະຄ່ະ. ເຮັດຫຍັງ ເຮັດລາບບໍ່?
ບໍ່ ໄວ້ໃສ່ຖົງໄດ ປາລາ.
ກິນແດ່ຫໍ່ນຳ
ໃສ່ກະສອບ.
ຊອຍ 20 ບາດ ຕູ້ກິນເບິດຄືນຊິເປັນຫຍັງ?
ຊິຜິດໄປບໍ່?
ຊອຍ 20 ບາດ ກະຕູ້ກິນເບິດຄືນ ຫໍ່ພ້ອມ ກິນແດ່ຫໍ່ນຳนะคะ. ສະເພາະຂ້ອຍກິນເຂົ້າມື້ເຊົ້ານີ້ກໍວ່າເຂົ້າມັນຄືແຂງ ເບຍບໍ່ເຖິງຄົນຊ່ວຍເຂົາ. ພະແນກວ່າ ພະແນກເຂົ້າ ເພິ່ນວ່າບໍ່ໄດ້ດູແລເລື່ອງໄອ້ເຄື່ອງດື່ມເພິ່ນເລີຍ ລົດເຂົ້າແຂງວ່າຊັ້ນ. ເຂົ້າແຂງຈັກໜ້ອຍມືມັນບໍ່ອ່ອນນັ້ນເດ້. ເອົາເສືອຄໍຂາດມາຫຼິ້ນດຽວນີ້.
ຄົນຊ່ວຍເຂົານະ ໜ້າຍອມມັນຫ້ອຍຈູບເລີຍນະ.
ແຕ່ພໍເຂົ້າຈະແຂງກໍຍັງວ່າຢູ່. ເປັນຕາຈູບຍາກເນາະ ຫອຍໜ່ວຍນີ້ເນາະ ມັນຢູ່ເລິກໂພດ.
ຕາຍເປັນຫອຍຈູບເດ້ ເປັນຫຍັງ ຕາຍໃຫ້ເຈົ້າດົມເຈົ້າຈູບ ອັນນັ້ນກໍແມ່ນລະເນາະ ເຮີ້ຍ ຫອຍຈູບ.
ເຮັດລາບບໍ່?
ຊອຍຊີ້ນພີ່ນ້ອງ ຊອຍໜັງເນາະ.
เห็นผู้ชายบ่ได้ได้เนาะ
อ้าว เจ๊
แต่กระดอง
เจ้าสาวมือเฮือนบ่นะ
ดอก เออ ดองซื่อๆ กินมื้อนี้มื้ออื่นก็เป็นดองคือเก่า บ่าวน้อย โอ้ บ่าวน้อยไปใส่ ไอ้ เฮ้ย ต่อยเต็มเลย ต่อยเนี่ย ต่อยเต็มเต็ม เขาอยากกินหนังซอยดิเจ้าน่ะ ไม่ได้อยากกินหนังข่อยตี โอ้ย เจ้าดิเนาะ กินคือไปซอยหนังให้กิน แม่นใจว่ายำได้บ่ ยำได้ โอ้ย เจ้านี่เนาะ
เจ้าไอ้บัตร
ยำบ่ได้เป็นโทษข่อยจ้า
เจนาตาลีหนึ่งข่าวได้สิ เอ้า สิ เอ้า สิอีก
เฮ้ย ไม่ต้องคน
นาตาลีหนึ่งเข่าเนี่ย สิเข่า
นาตาลีเป็นแม่ครัวมื้อนี้นะ
มันจางมันใจตัว เมื่อคืนข่อยนอนฟังจินตนาการอยู่ เพลงกับเสียงมันไปนำกันอยู่บ่ ข่อยว่าเมื่อคืนนี่นะ
มันร้อง มันร้อง ลงซื่อๆ
บ่
ตัวแพงไปนะเบิดบ่
ไอ้เสียงมันข่อยว่าดนตรีนะ คนที่เห็นดนตรีนะกินเหล้าขาว คนที่ร้องเพลงนะกินเบียร์ มันเลยไปนำกันบ่ได้ มันตีกัน ข่อยเลยนอนฟังอยู่เบิดคืน ข่อยว่า โอ้ย คือเลิศแท้เนาะ กำลังจินตนาการว่านักฮ้องนี่จะผู้ใดแน่นะ ก็สิมาสมัครคือกันนะคะ จะมาสมัครเป็นนักฮ้องนะคะ
ป้าสิเป็นนักฮ้องบ่บัดนี้
แม่น ไปเป็นนักฮ้องก็มีนักฮ้องเนาะ
เป็นจากถ่ายคลิปไปหาเป็นนักฮ้องเนาะ
น้องหนัง คือเป็นตาพอดีงาม นาตาลี หนังคือเป็นตาเลิศเลยนะ บ่มักบ่เป็นตีเลย เอาไปใส่เลยดอกตัวน่ะ
มันมีกระปุกหนึ่ง มันใส่ว่าเบิดเบิดเบิด
ฮ้องเพลงก็บ่มีคนเต้น มันนี่ไปเด้อ ไปสิไปจัดฮอบลำวงนะ แม่ครัวไปจัดก่อนนะ ทีมงานแม่ครัว ขนาดทีมงานแม่ครัวนี่คือสิแบบตื้อๆ คือสิมักแบบนั้นมากกว่า แม่นบ่เอื้อย
จะพาจะมีออกไป <laughs> เต้นแล้วนะ
ไอ้ท้อง
แม่ครัวเลย
ทีมงานแม่ครัวคือสิบ่แม่นแบบนี้เนาะ คือสิตึ๊ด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  แม่ครัวน่ะบ่มักนะคะ แม่ครัวมักเพลงแบบนี้นะคะ แดนอย่างเดียวค่ะ
แม่ครัวต้องสายย่อนะ
มักแดนนะคะ ในกลุ่มนี้บ่มีบ่ได้มักเต้นฟ้อนนะคะ มีแต่แดนทั้งนั้นค่ะ
มีสายย่อวะ
พิเศษ พิเศษสาวหุ่นดีนี่ค่ะนี่ แดนเบิดคืนก็ได้ค่ะ
<laughs>
อันนี้หุ่นสมบูรณ์แบบ เออ อิ่มเอิบ เออ ฉันว่าเขาสิส่งเขาประกวดธิดาช้างอยู่ น่าจะชนะอยู่ดอกไปบ้าง แม่ครัวก็มีแต่คนสมบูรณ์ ข่อยบ่สมบูรณ์ ข่อยไปก่อนเด้อ
อยู่ได้ล้าง โอ้ เป็นคนไปล้างถ้วย
ไปหาร้องเพลงดีกว่า เขาสิฮับสมัครนักร้องอยู่บ่
เอาว่าแบบนี้นะ เอา
เฮ้ย
เอาไปก่อนเฮ้ย
เขาใส่ห้องบ่
ห้อง ห้อง ร้องเพลง
จักมันม่วนบ่ม่วนแล้วก็ไปตามแล้วเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนเราค่อยนั่งจินตนาการอยู่ว่ามันเพลงกับคนมันไปนำกัน ดนตรีไปนำกันอยู่บ่ เพราะว่าไอ้นักร้องน่ะกินเหล้าขาว ผู้เล่นดนตรีน่ะกินเบียร์ มันเลยตีกัน
เอาคือว่าเนี่ยดูขอเพลงกันน่ะ ไปลูกพ่อ
ใส่ร้องเพลงผู้ชายสิ
กระปุก
แต่ไปร้องเพลงกระปุก
คือเป็นตาแซ่บแท้นี่ ตีนไก่
มื้องานก็เป็นงานนะ ในเฮือนของนางนาตาลีที่เพิ่นอยู่แหละค่ะ เฮือนน้อง
เฮือนน้อง
อย่าลืมฝากติดตามช่องเพิ่นให้ด้วยจ้า
เจนาตาลีฝั่งลาว
เจนาตาลีฝั่งลาว
เปลี่ยนช่องแล้ว
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อแล้ว
กะปิมันหน่อยโพด
วันนี้หน่อยครับพี่น้อง แซ่บคนใหญ่เลย กะปิพี่น้องแซ่บ
กะปิจีน เรากินกะปุ้นเราคุยกะปินะคะ กินไหนคะ
กินข้าวไม่ใหญ่เด้อ
ใส่ถ้วยบ่
เป็นตาแซ่บเนาะ
เท้า
แซ่บๆ เท้าบ่แซ่บ มาใส่ด้วย แซ่บ
แล้วก็จะซิมข้าวปุ้นก่อนนะคะ
กินก็กินได้ ยังมาซิมอยู่
ตีนไก่น้อง
โอ้ กินตีนอีกเนาะ
กินตีนเขาเนี่ย
โอ้ยเนี่ย
ท่านกับแม่ครัวนั่นกันเนาะ
น้ำข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บเลย สูตรยังเลย คือมันแต่สูตรยัง
สูตรมันน้ำตาล
สูตรน้ำตาล
เด็กแมวปื้
น้ำข้าวปุ้นมันจะแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย กินบ่กินอยู่โต๊ะบ่แซ่บก็สิมากินอยู่
เป็นตาแซ่บใช่ไหม กินน้ำมันก็เจ็บ
บอกน้ำห้องบอกน้องเป็นก่อน จังไปพวกเขามาบอกพยานมาเองครับ
ปุ้นมันได้ขายดีนะกิน สีสันเป็นตาแซ่บเนาะ น้ำข้าวปุ้นกัน แล้วต้องน้ำข้าวปุ้น
พริก พริก พริก
เจ้าสาวมาเลยนะบัดนี้ สิฮอดคู่เจ้าบ่าวแล้วบัดนี้
ป้า หมักพริกใหญ่
แดงไม่ค่อยคุยพี่น้อง
โอ้ ก็มากินใหญ่แท้ คือเดียวอากาศบาดเดียวนะ
จะลืมผู้ชายบ่
ลืมเลย เอาเสื้อขาวนะบ่ลืม
บ่ลืม บ่สิกินดองบ่
บ่ แซ่บ
ถึงของอ้ายบ่ใหญ่
กระลูก
หัวข่า
หัวข่าบ่
พี่น้อง อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนางนะพี่น้อง คือเจ๊นาตาลีฝั่งลาวค่ะ
ฝากไปติดตามให้นะพี่น้อง ต้องกินน้ำพอดนะไหม กินน้ำพอดน้ำ
มันสองหน่วยแล้ว
อ้าว เป็นสองหน่วยแล้วพี่น้อง
หมากไงไงได้กินน่ะ
กัดครึ่งได้
เอาครึ่งแล้ว
มั่นใจ
มาห้องซอยไปเลย
โอ้ ปาดโธ่ ชื่นใจ ชื่นใจ ส่งนอนว่าบ่ได้ส่งนี่
ไม่เผ็ดเลย แล้วมันเก่ง
เจ้าก็มากินเค็มแท้
กะปิก็สดได้
ปาด
มันเผ็ด เผ็ดพี่น้อง เผ็ด
ก็เค็มแล้วเนาะ กินกะปิ
สดกะปิ น้ามันเก่ง
เนาะ
คือว่ามันบ่เผ็ด คนละสีบ่เท่า
นี่แหละเผ็ดจริง
นั่นน่ะคือลูกลง
นี่ลูกปืน
พี่น้องก็สับบรรยากาศไปสักนี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องนาตาลีเลยนะจ๊ะพี่น้อง ดูช่องอย่างเคย
เจ๊นาตาลีฝั่งลาวพี่น้อง
เจ๊นาตาลีฝั่งลาวนะพี่น้อง ฝากไปติดตามมันแน่
ฝากเข้าไปเบิ่ง เข้าไปแยง เข้าไปชมเพิ่นแน่จ้า
ไปแยงกันนะพ่อบ่งามพี่น้อง
เข้าไปคอมเมนต์เราเลยนะ โอเคพี่น้อง สกภาพบรรยากาศสวัสดีนะพี่น้องเนาะ
ใช่ คอมเมนต์แห่งดี
สบายดีพี่น้อง